สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยมาค่ะ ทักเข้ามาข้างหลังร้านนะคะ บอกว่าพี่เลิฟคะทำไมทุกๆเดือนพี่เลิฟจะต้องจำกัดชุดรักษาผลัดเซลล์ผิวด้วยล่ะคะทำไมถึงต้องรักษาบางทีก็รักษาแค่ 30 คน 20 คน 100 คน 50 คนในแต่ละเดือนคือไม่เท่ากัน ความหมายคืออะไรคะพี่เลิฟ พี่เลิฟไม่อยากขายของหรอ ไม่อยากได้รายได้ ไม่อยากรวยหรอ จริงๆแล้วนะคะเลิฟก็อยากมีรายได้นะคะ <laughs> ต้องพูดตรงๆตรงนี้ อยากมีรายได้ค่ะ อยากรวยอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องดูความเหมาะสมในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความสมเหตุสมผลหลายๆอย่างมาประกอบด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสฤกษ์งามยามดีมากเลยค่ะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถึงเหตุผลที่ทำไมเลิฟถึงตัดสินใจว่าแต่ละเดือนก็รับที่จะดูแลผิวโดยจำกัดจำนวนก็คือตามขอบเขตความสามารถของเลิฟที่จะดูแลเพื่อนๆในแต่ละคนได้แต่ละช่วงในเดือนนั้นๆนะคะ ก็เอาง่ายๆเลยนะคะ ความหมายคือว่าถ้าเราจะขายของอย่างเดียวขาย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 เป็นนักขายอย่างเดียวคือขายขายขายปล่อยของปล่อยของจริงอยู่ค่ะเราได้เงินแน่นอน แต่เราจะดูแลใครไม่ได้เลย และอย่างที่เลิฟเคยบอกไปนะคะว่าร้านครีมหน้าใสดร.สาโรชมันสร้างขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ของเลิฟว่าเลิฟจะเชิดชูคุณค่าของสมุนไพรให้คงอยู่ และก็สืบทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน และสนับสนุนให้คนที่ปลูกสมุนไพรเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเนี่ยให้เขามีอาชีพมีรายได้ และที่สำคัญคือ สำคัญที่สุดน่ะมันอยู่ที่ตัวของเลิฟเอง คือเลิฟอยากเป็นคนที่มีคุณค่า เลิฟอยากให้คุณค่ากับตัวเอง ด้วยการที่เลิฟเอาความรู้ที่เลิฟมีประสบการณ์จริงสิ่งดีๆที่เลิฟมีค่ะ ออกมาถ่ายทอดมาให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการดูแลสุขภาพผิว ต้องบอกก่อนว่าณวันที่ตัดสินใจออกมาพูดเนี่ย มันเป็นวันที่เลิฟคิดแล้วว่าเลิฟสามารถสร้างคุณประโยชน์สร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคมให้กับเพื่อนๆได้บ้าง วันนั้นเลยตัดสินใจที่จะออกมาพูดจริงๆแล้วก็ไม่ได้เก่งเรื่องเกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างนี้มากมาย ก็คือออกมาพูดด้วยความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือจริงๆนะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในการรักษา แต่ถ้าวันไหนเลิฟรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าเกินขอบเขตของเราละ ลูกค้าเข้ามาเยอะเกินความสามารถที่เราจะโอบอุ้มดูแลให้คำแนะนำแต่ละคนได้ละ เลิฟจะหยุดค่ะ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ อัตราส่วนนะคะ ร้อยละ 97% คนที่ทักเข้ามาที่ร้านของเลิฟนะคะ ร้านครีมหน้าใสดร.สาโรชคือพี่ๆเพื่อนๆที่มีปัญหาผิวติดสารเคมี และก็มีสภาพผิวที่ เอาพูดตรงๆเลยค่ะ แย่มาก ซะส่วนใหญ่ คือ 97% เนี่ย 1ใน 97% เนี่ย ประมาณ 96% เนี่ยคือผิวติดสารและก็รุนแรง คือหนักหนักหนักมากๆ เป็นหนักเป็นเยอะ เป็นหนักเป็นเยอะมากๆ ก็คือทำให้เรารู้สึกว่า ในแต่ละวันอะถ้าเราไม่ช่วยเขาอะแล้วใครจะช่วยเขาและถ้าเราสมมุติเรารับคนมาเกินความสามารถที่เราจะดูแลได้ แล้วคนกลุ่มนี้เขาจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเขาก็ตัดสินใจที่จะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กับเราอะเขาตัดสินใจที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลสุขภาพผิวเป็นพิเศษด้วยการใช้เวชสำอางที่เขาคิดว่ามันปลอดภัยและช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ แล้วเราล่ะเราเป็นอะไรหรอทำไมเราไม่ดูแลเขา และความหมายของเลิฟคืออะไรรู้ไหมคะคือตอนนี้เราต้องบอกตรงว่าหลังบ้านเนี่ยเลิฟไม่ได้จ้างใครนะคะเลิฟทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด ทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการแพ็คของ แล้วก็การตอบ inbox เพราะว่าอะไรเลิฟไม่ได้เชื่อถือในตัวคนอื่นเราคิดว่าถ้าเลิฟจะผิดพลาดก็ขอให้ผิดที่ตัวเลิฟเองถ้าเลิฟไม่ดูแลใครไม่ได้หรือให้คำตอบที่ไม่โอเคกับใครก็ขอให้เป็นที่ตัวเลิฟเองที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจะดีเลิฟขอคือพูดง่ายๆคือเลิฟไม่มั่นใจคนอื่นเลิฟสามารถจ้างคนอื่นได้นะแต่คนอื่นอะรู้จริงรู้ดีและช่วยเหลือ ได้เท่าช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆได้เท่าเราหรือเปล่า นี่คือความใส่ใจนะคะที่เลิฟมีให้ทุกคนของก็อยากขายค่ะก็เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนก็ให้การสนับสนุนก็ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อที่เลิฟนะคะถึงร้านอื่นจะขายตัดราคาขายถูกกว่า ก็ยังกลับมาสนับสนุนสินค้าที่ร้านของเลิฟเป็นพระคุณจริงๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามกันอยู่นะคะถึงทุกวันนี้เลิฟอาจจะไม่ได้มีกำลังใจที่จะแบบว่ามาแนะนำทุกคนอย่างวันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะที่เลิฟยังเปิดร้านต่อไป แต่ขอเรื่องนึงได้ไหม ขอจำกัดคนที่ฉันจะดูแลเขาเป็นพิเศษ คนกลุ่มนี้ที่ฉันจะให้ใจกับเขาคนกลุ่มนี้ที่ฉันจะดูแลเขาเป็นพิเศษนะ และก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับคนทั่วไปที่เขาใช้แบบผิดวิธีและเขามีปัญหา walk in เข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา ก็คือเลิฟก็เลยประมวลผลและงานของเลิฟยุ่งประมาณไหนเลิฟสามารถ support ลูกค้าได้ประมาณกี่คนในต่อเดือนหรือมีคนทักเข้ามาในช่องจากช่อง YouTube ประมาณเท่าไหร่เลิฟสามารถช่วยเหลือใครได้มั่งจึงกำหนดวันเป็นแต่ละเดือนค่ะว่าสามารถดูแลคนได้เท่าไหร่แต่ถามกลับไปอีกว่าหูทำไมโลกสวยจังไม่อยากรวยเหรออยากรวยค่ะเอาตรงๆก็อยากรวยรวยน้ำใจค่ะรวยน้ำใจรวยช่วยเหลือผู้คนแต่ถ้ารวยไปพร้อมกับคำสาปแช่งคำด่าของคนอื่นเราเจอคนอื่นนะคะที่ถูกลูกค้าด่ามาเยอะเอาพูดตรงๆลูกค้าด่าเพราะว่าเอาแต่เงินเขาไม่ดูแลเขา มันไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะ ถ้าคุณไม่รักลูกค้ามากพอ คือขายแล้วก็ทอดทิ้งเขาอะขายแล้วทำให้เขาต้องเคว้งคว้างลำบากแล้ว คือด้วยการใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวนะคะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และคนที่เลิฟบอกเนี่ยคือ 97% คือคนติดสาร ซึ่งคนติดสารกลุ่มนี้มีทั้งอาการและอารมณ์ต่างๆ มากมายที่แบบ emotion มันมาแรงมาก คือถ้าไม่มีใจที่จะรักและบริการจริงๆอะ มันทำตรงนี้ไม่ได้ อาชีพขายของออนไลน์ทุกคนบอกว่าโอ้แม่ค้าออนไลน์สวยๆใสๆจริงๆอยู่ใช่ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ แต่เราคิดว่าการขายคือมันแนะนำผลิตภัณฑ์ดร.สาโรชเนี่ยให้กับเพื่อนๆไปแก้ปัญหาสิวฝ้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เลิฟภูมิใจ เป็นอาชีพที่เลิฟภูมิใจคือ มันจะมีสักกี่อาชีพคะที่เราทำอยู่แล้วจะมีคนมาบอกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู ขอบคุณนะคะที่วันนั้นพี่แนะนำหนู อย่างล่าสุดนะคะ มีน้องคนนึงค่ะ ทักเข้ามาบอกพี่เลิฟคะ หนูขอบคุณพี่เลิฟมากๆนะคะ ขอบคุณพี่เลิฟมากๆนะคะ ที่ช่วยแนะนำหนู ให้รักษาสิวฝ้า พร้อมกันด้วยชุดผลัดเซลล์ผิวหน้าใสชุดนี้ วันที่ 29 นี้หนูจะแต่งงานแล้วนะคะ หนูเป็นเจ้าสาวที่สวย สมดังตั้งใจตามที่หนูฝันไว้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆ ซึ่งพอแบบ ฟังความรู้สึกของน้องมันใจแล้วมันเต็มร้อย มันเขาเรียกว่าอะไรปลื้มปิติมากๆเลยที่ทำให้คนคนหนึ่งเขามีความสุขแล้วแบบ ทำให้ฝันของเขาเป็นจริง โอ๊ยพอพูดแล้วเหมือนน้ำซึ้ง <laughs> น้ำตาจะไหล คือทำให้ฝันของคนเป็นจริงอะถ้าบางคนน่ะแบบไม่ได้ใส่ใจหรือให้ใจกับตรงนี้มากพอค่ะเริ่มจะร้องไห้ <laughs> ไม่ได้ให้ใจกับตรงนี้มากพอ คือจะไม่เข้าใจความพยายามของคนคนหนึ่งที่เขาติดสารเคมีมาทั้งชีวิตอะแล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วเขาประสบความสำเร็จโดยมีเราอยู่ เคียงข้างเขาตลอดระยะเวลานั้นๆ เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะซึ้งไปมากกว่านี้ ก็คืออยากให้เพื่อนๆเข้าใจค่ะ มันเป็นเรื่องของความจำกัดในเรื่องของความสามารถของเลิฟเองนี่แหละ แต่บริษัทนะไม่ได้กำหนดหรอกว่าเราต้องขายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง เพราะเลิฟไม่ได้เน้นขายของเท่าไหร่ เน้นช่วยเหลือคนค่ะ และคนเขาก็จะปากต่อปากบอกต่อไปว่าเลิฟดูแลคนอย่างไรและประสบความสำเร็จเนาะ เมื่อกี้นี้ที่เราพูดถึงว่า พอเราจำกัดเสร็จแล้วน่ะ คนที่ทักมาแล้วเขาไม่ได้ของก็มีนะคะ แต่เขาก็จะใช้ความเข้าใจแล้วก็รอได้สำหรับคนที่อยากให้เลิฟรักษานะ ก็คือรอได้แล้วก็รักษาไปด้วยกันเนาะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ละสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ น่าจะเคลียร์แล้วน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะที่ติดตามกันอยู่ใช้ครีมอย่างประสบความสำเร็จนะคะ มีหน้าใสสุขภาพผิวดีตากแดดได้ไปไหนก็มีแต่คนทักว่าทำไมสวยขึ้นทำไมหน้าใสขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องที่โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเลิฟด้วยนะคะ ร้านครีมหน้าใสดร.สาโรชค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่อง YouTube Channel ของเลิฟนะคะ ช่อง YouTube ผู้หญิงต่างจังหวัดค่ะ เป็นช่อง YouTube ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการผลัดเซลล์ผิวให้กับเพื่อนๆทุกคน เพื่อที่จะใช้อย่างถูกต้องถูกวิธี พร้อมกับกลเม็ดเกร็ดเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ